สับหญ้าครับเพื่อนๆ พี่น้องปองไป หกเสียเหลือเกินครับ สับหญ้าจะปลูกผักลงผักต่อไปครับผม เกษตรกร
พักฟังว่ะ
ฮะบ่บ่ปังดอกกันนะหัน ทิมรถจะไปปังมัน เออ ดึงมา อืม ซับไปก้อนนั้นจะเพิ่งเสียดายมันนะนะหัน เออดึงมาเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไหม
แขนก่อน
อืมต้นบ่หักบ่เป็นหยัง ซับดึงออกมาออกมาก็แปลนแล้วตัว
เป็นเครือเนาะ
อืมคือเถาวัลย์ ดินในระบบเราคูนไว้มา เอาอย่างมาปลูกใช้ได้เลยสบายเลยนะ ปลูกมันเนี่ยโอ้โหหัวบักใหญ่ซ้ำแขน ระบบเราปลูกไว้ เบาหน่อยทำทีปลูกผักครับเพื่อนๆ บุกเบิกใหม่ แต่ก่อนก็ลุงเบิ้มปลูกเบิกไว้ แต่นี่ลุงเบิ้มกลับไปอยู่บ้านแล้ว หกจะเหลือเกินเบิ่งหญ้าครับเพื่อนๆ อันนี้สมัยแอก็มาปลูกอันนี้ไว้ มะอื้อ มะอื้อนี่ครับ นี่จะเป็นมะอื้อของสมัยแอ นี่วะ ก็ปลูกไว้หลายเม็ดอยู่เด้มันบกขึ้น ปลูกไว้สิบกว่าเม็ดหมดแล้วขึ้นได้สองต้น
ข้างนอกมันทางไงแล้วข้างในมันเกิน
เออข้างหลังแปนเพราะว่าเราเราซับหญ้าไว้แล้วเด้ โอ้ยก็เราอยู่ห่วยมองนี้ปานเดินวัดหมดแล้วแปน ก็ลุงเบิ่มเราอยู่ นี่เรากลับไปอยู่บ้าน ก็บ่มีไปสารต่อแล้วก็บ่สารแล้วขี้ขานล่ะ เมื่อย นะซับเอาไปหอดต้นมักซีดาหันรถอันนั้นก็จงไว้ให้เขา อัน หกเหลือเกิน ได้ขาดเนาะขาดมาเกี่ยวก็ดึงเลยเนาะ ตำลึงนั่นก็ตัดเอาไปไหมใช่ไหมเดี๋ยวให้โป้งไหม เดี๋ยวก็โป้งไหมตำลึง
แต่เฮ็ดแปลงผักก็มันสิโล่ง
เออ เออแปลงผักนี่โล่งแน่นอนเกี่ยวมานะหักกระยาดอกไอ้
มันเกิดไหมเหรอ
ต้น เกิดไม้หักเอาไหม อืม กันแปลงผักให้โล่งรถให้แปลงผัก ขยันครับเพื่อนๆ บ่าวน้อยเป็นคนขยันครับ ก็มีเวลาเฮ็ดแต่ยามวันอาทิตย์กับยามแลงแล้วครับเลิกเลิกงานห้าโมง กับยามเสาร์
อันนี้หยัง
ฮะ
ครับโลด
ตามรถแล้วไอ้เครือนั้น ไม้เขาเอ็ดให้ ตำลึงขึ้น อืมทับดึงออกมาจะได้แปลน ไปเสียดายมันนะครับ ครับดึงออกมาดึงออกมาก็แปลนไปแล้ว คือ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  หกปวด เอาหมูมันคือตะก้อนตะก้อนนะโอ้ย มักซีดาก็ออกดอกอะไรได้นี่ออกหน่วยอะไรได้นี่มักซีดาเราปลูกไว้นี่ นี่เด้หน่วยมันหน่วยมักซีดาสองหน่วย เป็นหน่วยละ กิมจูได้อันนี้มักซีดานี่ฮัน ทางทางทางเคลียร์มาพี่ก่อน แล้วค่อยมานั่นทางที่หลังทางนี้ฮัน
เอาขาดมากวนเอา
เออ เดี๋ยวหัวใสพี่ หัวพี่รถมองนี้มันแปลนเราปลูกอันนั้นไว้นี่ดึงออก ดินเราไว้ นั้นมาไว้ อืม ตับเอาฮอตต้นมักซีดาพี่ละรถ หกเสียเหลือเกิน กับบุมีไพศาลต่อเนาะ สมัยแอกก็ ขี้คร้านล่ะ มึงนาวนี่ก็ตาย เบิ่งกล้วย ครับพี่น้อง โอ้กล้วยลูกใหญ่ กลมดิ่งเลย นี่ครับกล้วย ลูกใหญ่เคยใหญ่ครับผมโอ้ ลงเบิ่มแล้วปลูกไว้ กล้วย ลูกใหญ่แห้งครับกลมดิ่งเลยครับ หก ลุงเบิ่มเราก็ไปอยู่บ้านมันมีไฟสารต่อบ่าวน้อยก็เลยลงมาสานต่อ เป็นแต่เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกุมอยู่ขยันปานนี้ อืม ระวังนอกกล้วยได้นั่นเห็นบ่นั่น
ไปแล้ว
ฮะ
หมดไปแล้ว
คุณเราวะ คุณเราก็ซับออกไป เงามันยังอยู่เดี๋ยวมันก็ขึ้นไหม กล้วยหอมอันนี้ หน่วยใหญ่ได้สำแขนมือใดของเรา แล้วบัวลายวีดอกสามสี่หวี แต่หน่วยใหญ่ แขนตัว ทำเรื่องนั้นก็ซับเอารถน่ะ บ่งามแล้ว เดี๋ยวขึ้นไหม นั่นก็ดินเราคูนไว้ใส่ปุ๋ย พี่ซับอ้อมมาพี่รถ เอาไปหมดรถแถวนี้ทางนี้มุ้ยไฟนั่นแหละล่ะ ซับอ้อม ตะกี้ก็ปลูกมะเขือเทศมึงนี่ สีดาสีดากิมจู เมื่อยแล้วบ่ อันนี้เมื่อย สู้ต่อไป รอดตายช่วงหน้าแรงช่วงเดือนเมษาแดดแห้ง ก็เห็นหน่วยสองหน่วย ช่วงนั้นก็ออกดอกหลายอยู่แดดมากก็เลย ตายหล่น เกษตรกรยุคใหม่ครับเพื่อนๆ นั่นมะเขือพวงอ่ะนั่น มะแข็ง ภาษาอีสานเอิ้นมะแข็ง ยำนั้นก็ขาดพี่แล้วดึงออกมาพี่รถพี่ พี่ดึงออกมาพี่รถย่ำไป ซับแล้วมาแล้วเอากองไว้กองไว้แล้วค่อยดึงออกมา แล้วค่อยเอามาไว้ฝั่งนี้ใส่เงากล้วยพี่มันจะได้งาม นี่ใบกะเพราอันนี้ กะเพราหลายได้กะเพรา มันบ่สู้หญ้า นี่กะเพราเขียว ดึงเอานี่ไปให้ แมวก่อนนะวะ จิ้มจุ่ม ให้แมวจิ้มจุ่ม เล่นให้บ่บุนี่บ่เคยเล่นก็คือแมวอันนี้ก็ได้ อืม ลองลองเบิ่ง ลองเอาไปให้ลองเบิ่ง เพื่อเขามักเล่น ตำตำแย่แมวป่ะเอิ้นตำแย่แมว ลองเอาไปให้ลองเบิ่งจากต้นสองต้น เอาหักไปนำ อืมนี่ มัก คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเด้อครับรอผลชมผลงานต่อไปครับผม ตอนปลูกครับผมตอนนี้ยังหกอยู่ครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กด subscribe ช่อง ChamaAir ชาแนลเลยนะครับ เว้าผิดเว้าถึก ขอบคุณที่รับชมครับผม อืมขาด ดึงออกมา ฮะได้นี่บอกให้เอารอบมานี่ต้นมักซิดานี่ นี่ต้นมักซิดาออกหน่วยละสองหน่วย กิมจู ใส่ซับว่าเอามาฮอดพีรถ พี่
ต้นมะขามเนี่ยมาไว้แค่นั้นน่ะ
ฮะ มาเอามาไว้นี่ มันยังมันมันจะไม่รู้จัก บ่รู้จักแล้ว
ปลูกทุกอย่าง
พวกทุกอย่างคันบอกออกมานี่บ่จักมองแล้ว
แล้วว่ามันจะหมก
อืม
งาม
งามนะ นี่ก็เป็นปุ๋ยได้นี่ยำนั้น โอ้ออกมาเป็นก้อนเป็นก้อนเลย
เดี๋ยวยกใส่รถไปให้งัว
พี่ เอาซับเคลียร์แดนออกมาพี่รถหน่อย พี่ เออซับออกมาวงหัวพี่ละ อันนั้นก็ปล่อยไว้ให้เขา ไปแล้วครับบ๊ายบาย